ขี้เกียจฟาร์มกันใช่ไหมล่ะ งั้นต้องร้านนี้เลย ร้าน King Noob Shop บริการรับฟาร์ม map All Star ไม่ว่าจะเป็นการผ่าน story ผ่าน trial จะมีรับฟาร์มแบบ Anime Fighter Simulator ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเงิน หรือบริการรับแบกดัน ราคาถูกบริการเร็ว แถมยังปลอดภัย 100%ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมาแนะนำเกี่ยวกับการ เล่นเกม Anime Fighter Simulator สำหรับมือใหม่นะครับหรือว่าคนที่ถึงทางตันสำหรับสายฟรีนะครับ แบบว่าประมาณว่ามีเงินเท่านี้เท่านี้ไม่รู้จะเอาไปสุ่มตัวหรือว่าจะผ่านด่านดีนะครับ แนะนำให้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ถึงจะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับอ่ะนี่นะครับ อย่างแรกนะครับ อันนี้พี่กดผิดนะก็คือมาดูกันตั้งค่านิดหน่อยนะครับ อย่างแรกนะครับสำหรับคนเล่นใหม่นะครับ ก็คือเราจะมาอยู่ตรงนี้นี่นะครับด่านนี้เลยนะครับ แล้วก็จะได้เป็นเจ้าโกคูจะมีให้เลือกแบบ เป็นตัวโกคูกับเจ้าคูรูลินนะครับส่วนนั้นก็เลือกอะไรมาก็ได้นะครับอ่ะเริ่มแรกให้เรามาตีไล่ทำ quest ไปก่อนนะครับนี่สิ่งที่พี่เคยแนะนำไปแล้วนะครับนี่ รับ quest ตรงนี้เลยนะครับรับ quest ตรงนี้เลยนะอ่ะนี่นะครับ แล้วก็ให้ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราทำ quest จนเสร็จเนี่ยเราจะสามารถ เอาเงินที่ทำ quest เนี่ย มา สุ่มตัวตรงนี้ได้นะครับ ราคา 80 บาทเอ้ย80 เยนนะครับ แต่ในนี้พี่มี VIP นะครับ game pass VIP นี่ครับ game pass ตัวนี้นะครับนี่จะทำให้เรา ลดค่าสุ่มเปิดดาวไป 25%นะครับแล้วก็ได้เป็นตัวละครตัวเองมานะครับสำหรับคนถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่เนี่ยพี่ก็แนะนำให้อาจจะเติมตัวนี้ไปก็ดีนะครับ ไม่ได้แย่อะไรนะครับ นี่แหละ อันนี้คือพี่แนะนำในสิ่งที่พี่เคยเล่นนะครับ เริ่มต้นเลยนะอ่ะเริ่มแรกพี่ก็ ยังไม่ได้เติมหรอกครับ พี่เล่นไปจนถึงอัปเดตประมาณ เลยด่าน My Hero ไปอีกนะครับ พี่ถึงจะเติมนะครับ ประมาณด่านไททันพี่ก็ยังไม่ได้เติมนะครับ พี่มาเติมด่านช่วง Slayer มานะครับ Demon Slayer เพราะว่า เป็นอนิเมะที่พี่ชอบนะครับอ่ะนี่เลยนะ พี่ก็เลยเติมไปนะครับอ่ะประมาณนี้เริ่มแรกนะครับ พอเราทำ quest เสร็จแล้วอ่ะมาสุ่มตัวตรงนี้นะครับ เรื่องโอกาสออกเนี่ยมันจะน้อยกว่านี้นะครับ แต่ว่าพี่มี game pass luck ครบแล้วนะครับ ก็เลยเพิ่มโอกาสค่าเอ้ยเพิ่มค่า luck ให้เราสามารถสุ่มตัวที่หายากๆได้เพิ่มเยอะนะครับอ่ะ นี่นะครับเยอะแบบเท่าตัวเลยแบบคูณ5คูณ7ไปเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เนี่ยพอเราทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเริ่มตียากถ้าไม่มีตัวดีๆนะครับอ่ะนี่ตัวดีๆคือตัวแบบไหนนะครับ ก็คือตัวที่มีระดับ Legend ขึ้นไปนะครับ Legend ตัวนี้นะครับ Legend กรอบสีส้มนี้นะครับ จะเป็นตัวที่โอกาสออกน้อยออกกลางๆอ่ะพี่ขอเรียกกลางๆแล้วกัน ลองจาก Mythic นะครับ ส่วนตัวที่ออกยากที่สุดจะเป็นตัวลับนะครับ ตัวลับในเกมนี้ก็คือจะเป็นตัว Secret นะครับ Secret ก็จะมีร่าง skin เหมือนกันนะครับ ทุกๆตัวใน map นี้ก็จะมีร่างสกิตัวเจ้าตัว shiny นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ คงแนะนำผู้เล่นใหม่ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อัปเดตล่าสุดนะครับ มีเรื่อง raid เข้ามานะครับ นี่ raid ตัวนี้นะครับ เราจะได้ตั๋วแบบนี้แต่เป็นตั๋วสีเงินนะครับ ตั๋วเงินนะครับ เราจะสามารถจับเก็บจากตรงนี้ได้นะครับ เวลาที่ถอยหลังอยู่นะครับ1วันเราจะเก็บได้1ใบนะครับ แล้วก็ทุกๆ1ชั่วโมงจะมี raid เกิดนะครับ แล้วก็ เรื่อง Time Trial นะครับ จะเตือนทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่เป็นตัวนี้นะครับ ประตูด่านนี้เป็นของ Time Trial ก็คือ ด่านที่ต้องลงดันไอมันคือด่านที่เอาไว้ลงฟาร์มเงินนะครับฟาร์มเงินฟาร์มขวด XP ที่สามารถ boost XP ให้เราได้นะครับ แล้วก็วิธีการอัพตัวละครสำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะครับพี่แนะนำให้เรา มาสุ่มตัวละครที่เราสามารถเปิดโลกได้นะครับอ่ะนี่อย่างเช่นโลกนี้ใช้ 225 นะพี่แนะนำให้เรา เก็บเงินจากโลกเก่าๆโลกก่อนนั้นเนี้ยก็คือโลกดาวนามิกนะครับ เก็บมาประมาณสัก 2,500ไอ2,250นะครับ ถ้าใครมี VIP นะอ่ะแต่ถ้าไม่มีก็ตู้นี้พี่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ3,000หรือเปล่านะครับไอ้3 300ไม่ใช่3,000เท่าทีนะครับ น่าจะ300ประมาณ300นะครับนี่ก็มาสุ่มตรงเนี้ยสัก10รอบนะครับเผื่อใครจะ ดวงดีแล้วก็ไม่เกลือนะครับ ก็สามารถมาไล่ทำ quest เหมือนเดิมนะครับวนไปเรื่อยๆนะอ่ะ พี่จะขอข้ามไปหลังๆเลยนะครับ ช่วงที่ทุกคนติดกันอยู่นะครับ ก็คือ ตั้งแต่ด่าน My Hero ไปนะครับ ประมาณช่วงนี้นะพี่เห็นมีคนถามหลายคนนะครับว่า ควรฟาร์มยังไงนะครับสำหรับหลังจากที่เราเล่นมาระยะหนึ่งโดยที่ตัวเราพอมีเล่นแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครมาถึงด่านประมาณวันพีซไม่ก็ My Hero แล้วเนี่ยพี่นำให้เราฟาร์มเงินเก็บการันตีไปสุ่มปิโกโลหรือว่า mythic โลกแรกนะครับอ่ะนี่ นะครับ วิธีการฟาร์มเงินก็คือ ให้ดูที่ DPS เรานะครับ DPS จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ส่วนเรื่อง DPS เนี่ยถ้าเรามีตัวละคร ตีแรงแค่ไหนก็จะมี DPS สูงมากขึ้นนะครับอ่ะนี่นะเห็นไหม DPS พี่ ประมาณ 300,000 ถ้าใส่ตัวเองครับนี่ ส่วนเจ้าตัวที่แต่งเป็นตัวเราเนี่ยได้จาก game pass VIP นะครับเป็นที่บอกไปเลยนะครับนี่แล้วก็ base damage ของเจ้าตัว VIP เนี่ยมันจะเก่งพอๆกับ mythic เลยนะครับนี่ นี่ตัวนี้นะครับนี่เลยแต่ไม่มีร่าง shiny นะครับตี 73 นะครับ 73 นี่จะเท่าตัว mythic โลก My Hero หรือเปล่านะครับ นี่นะครับโอ้อันนี้ 76นะ พี่ไม่มั่นใจว่าเท่าตัวไหนครับ นี่เท่ามากกว่าไม้นะครับ ก็คือมากกว่าเจ้าตาเหี่ยวนะครับ ถ้าใครเป็นสายฟรีนะครับพี่ว่าเกมนี้ก็พอเล่นได้นะครับบอกว่า มีระบบ raid เข้ามาทำให้เราสามารถเล่นง่ายขึ้นนะครับ นี่ตัวนี้นะครับเอาไว้ craft ตัวนะอ่ะช่วงนี้พี่แนะนำให้เราไปฟาร์ม quest ฟาร์มเงินทำ quest ไปเรื่อยนะครับย้อนไปทำ quest โลกหลังๆนะครับ แล้วก็ฟาร์มเงินไปสุ่มตัวแรกๆนะครับ ตัว mythic โลกแรกๆเนี่ยเพราะว่า ตัว mythic โลกแรกๆนะครับ ถึงมันจะเป็นโลกแรกนะแต่ยังเป็น mythic อยู่นะครับ ใน map นี้นะครับ mythic จะเก่งมากๆนะครับ เก่งทุกตัวนะครับ mythic แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรามีตัวเล่นอะไรบ้างนะครับ นี่เลย แล้วก็ legend ร่าง shiny เนี่ยจะเก่งเท่า mythic ธรรมดานะครับ ส่วน mythic ร่าง shiny จะเก่งพอๆกับ secret นะครับ ส่วน secret shiny ก็ไม่มีตัวไหนเทียบได้นะครับ นอกจาก secret ในด่านอื่นนะครับนี่ แล้วก็เรื่องตัว craft เนี่ย patch ล่าสุดนะครับที่ปรับมานะครับ ก็คือจะเพิ่มของ craft สำหรับตัว Shiny craft นะครับ ก็คือตัว Shiny ตัวนี้นะครับนี่เมื่อก่อนจะใช้แค่ 5 นะครับ ใช้ 5 ชาร์จนะครับ5ชาร์จนะครับนี่5 5หิน10 10หินสิโทษทีนะครับ เมื่อก่อนใช้แค่ 10 หินในการ craft เป็นร่าง skin นะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 20 แล้วนะครับเขาเพิ่มมานะครับ แล้วก็เหมือนเขาจะเพิ่มความสามารถให้กับ ตัว craft นะครับสำหรับตัว craft สำหรับร่าง Shiny นะครับเนี่ยเพิ่มเนี่ย add shiny ability to craft the fighter นะครับ ก็คือเขาจะเพิ่มความสามารถให้กับเจ้าตัวที่ craft ยากขึ้นนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้นะนี่เป็นโกคูร่างอัตนิยมนะครับ เป็น shiny นะครับ ต่อมาก็เรื่อง raid start นะครับนี่สตาร์ทนี่นะครับ5นาทีหลังจากนี้ก็คือ ช่วง raid เวลา raid มานะครับ จะมีเวลาจับให้เราเข้าดันได้ประมาณ 10 นาทีนะครับ แต่ตอนนี้มันสามารถเลยไปจนถึง 15 นาทีได้แล้วนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะพอมาต่อมานะครับ พอเราสุ่มได้แล้วนะครับ ก็พี่ก็แนะนำให้เรากลับไปโลกที่เราอยู่ล่าสุดนะครับชึบนี่อย่างนี้นะ พอกลับมาแล้วนะครับ ก็ไล่ทำ quest ให้หมดนะครับทำ quest พวกนี้นะครับอ่ะทำ quest ไปเรื่อยๆทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากสุ่มตัวเอามาใช้เนี่ยก็ลองสุ่มดูนะครับเผื่อจะได้เจ้า mythic มานะครับนี่ครับ อันนี้คือการสุ่มตัวนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเริ่มแรกเนี่ยเราจะไม่มีเปิดสุ่มเร็ว แล้วก็ ไม่มีเปิดเพิ่มอีก 2 ตัวนะครับเนี่ยสองอันนี้เป็น game pass เปิดเร็วกับอีก game pass หนึ่งก็คือเปิดตัวเพิ่มนะครับ นี่นะครับ เปิดตัวเพิ่มคืออะไรก็คือการเปิดดาวเนี่ยเพิ่มจาก1ดวงเป็นเพิ่มมาอีก2ดวงนะครับ ส่วนเจ้า ที่พี่มีเปิด 5 เนี่ยเพราะว่าพี่ผ่านด่าน 24 กับ 48 แล้วนะครับ ผ่าน time trial นะครับ ก็คือด่านที่พี่พูดไปตอนแรกนะครับ ถ้าใครฟังคลิปนี้จบก็จะได้ประโยชน์มากๆนะครับ เพราะว่าเป็นข้อมูลพื้นฐานที่ คนอยากเก่งและเร็วต้องรู้นะครับ พอเรา ปลดล็อกด่านได้แล้วนะครับเราก็ไปด่านต่อไปนะครับไปด่านต่อไปเรื่อยๆนะครับอ่ะพอมาถึงช่วงเนี้ยก็ให้เรา ฟาร์มเงินจากด่านก่อนหน้านี้มาเปิดตู้นี้สัก 10-20 รอบนะครับอ่ะพอเราได้มาแล้วนะครับ ถ้าเรามีเจ้าพวก mythic เนี่ยโดยที่เรายังไม่มีตัว legend ในโลกล่าสุดเนี่ยก็แนะนำให้อัพตัว mythic ไปก่อนนะครับ ตัว mythic โลกแรกๆนะครับนี่ base damage mythic โลกแรกๆเนี่ยเพิ่มไม่ใช่เพิ่มสิ ก็คือเยอะในระดับหนึ่งนะครับเห็นไหม นี่นะครับจะเยอะกว่าตัว legend โลกหลังๆนี่นะครับนี่ชึบ เผื่อใครสงสัยนะครับว่าถ้าเราไปสุ่ม mythic โลกแรกเนี่ยสามารถเล่นได้ถึงไหนนะครับ ก็คือได้เล่นได้ยาวๆนะครับ จนถึง ด่านไอ้พวกเนี้ยเราก็พี่ก็แนะนำให้เราไปย้อนกลับไปหาตัว craft มาเล่นนะครับนี่ถ้าใครมี เจ้า Mythic ครบ 3 ตัวเราจะสามารถ craft เป็นตัว craft ได้ 1 ตัวนะครับนี่ตัว craft ตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่อง raid เนี่ยมันจะเล่นยากนิดนึงนะครับสำหรับ ผู้เล่นใหม่พี่ก็แนะนำให้เราค่อยๆ ปลดล็อกด่านมานะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปทำตัวไว้นะครับเนี่ยอ่ะอย่างพี่นะครับ ถ้าเป็นพี่อยู่ด่านไททันนะครับ พี่ก็จะฟาร์มเงินแล้วก็ไปย้อนไปทำด่านโจโจ้นะครับนี่ด่านบิสะทาวนะครับบิสะทาวนี่นะครับ พี่ก็จะมี FK สุ่มเจ้าโจทาโร่นี่นะครับ ให้ได้ครบ 3 ตัว แล้วก็มา craft เป็น ซีลอต เอ้ย silver อะไรนะไพลอตอะไรที่อย่างนี้นะครับ ตัวเนี้ย อ่ะตัวนี้พี่แนะนำให้ craft นะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับ ถ้าใครลง raid ไม่ไหวก็อย่าเพิ่งปลดล็อกเอ้ยปลดล็อก <laughs> ปลดล็อกอย่าเพิ่งปลดล็อกด่านไปไกลนะครับอ่ะเพราะว่าเวลาเราปลดล็อกด่านไปไกล มันจะทำให้เลือดมอนเพิ่มนะครับ เลือดมอนใน raid อ่ะ พี่ได้ยินคนบอกมานะครับ แต่แล้วก็พี่ไม่แน่ใจด้วยว่าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยพอเข้าไปใน raid แล้วเนี่ยมันจะวัดเรื่องเลือดบอสจากไหนนะครับ แต่ว่า มันจะมีคนบอกมาว่ามันจะวัดตามด่านที่เราเปิดได้นะครับ พี่ถึงแนะนำให้เราหยุดอยู่ตรงด่านนั้นก่อนนะครับแล้วก็กลับมาหาตัว craft เอาไปเล่นนะครับสัก2-3ตัวอ่ะสัก2ตัวกำลังดีนะครับอ่ะแล้วก็เรื่องใส่ตัวละครนะครับ ถ้าใครเติม game pass นะครับ จะสามารถใส่สูงสุดได้ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ 5 ตัวนี่นะครับ game pass จะเป็นตัวนี้นะครับ Extra Equip นะครับ ราคา 599 Robux นะครับ อันนี้คือไม่ได้มาโปรโมทให้เขานะ นี่นะครับ พอเราเติม game pass มาเราก็จะใส่เพิ่มได้อีกตัวอีก 2 ตัวนะครับนี่ แล้วก็ไอตัวที่พี่ใส่มาเป็นตัวที่ 6 ได้เพราะว่าพี่ลงผ่าน ด่าน 60 นะครับ พอเราลงดันผ่านด่าน 60 เนี่ยเราจะสามารถใส่ตัวเพิ่มได้นะครับ นี่ แล้วก็เรื่อง quest ที่คนทุกคนต้องรู้นะครับ นี่ เรื่องกระเป๋าเนี่ยช่องเป็นช่องเก็บตัวละครนะครับสำหรับ เอาไว้อัพเวลหรือว่าสุ่มตัวนะครับ นี่ตัวนี้นะ จะมี game pass กระเป๋านะครับสอง game pass นี้นะครับ เป็น game pass กระเป๋านะอ่ะนี่ ถ้าใครไม่อยากซื้อก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับ เราแค่มาเปิด auto sell สำหรับตัวที่เราไม่ต้องการนะครับ ถ้าใครสุ่มจะเอาตัว mythic อย่างเดียวก็ตั้งประมาณนี้นะครับ สำหรับโลกหลังๆนะเอโลกแรกๆนะครับ ไม่ใช่โลกหลังๆสิใครไปถึงโลกหลังๆก็แนะนำให้กลับมา craft โลกแรกๆนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ พอเรา craft ได้แล้วสักตัว 2 ตัวนะครับ ก็ให้กลับไปโลกเดิมที่เรามีอยู่นะครับอ่ะไปด่านเดิมที่เราอยู่นะแล้วเราก็มาฟาร์มเงินไปเรื่อยทำ quest นะครับ อย่าลืมทำ quest นะครับ quest ต่อด่านเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเราทำ quest จนถึงด่านล่าสุดที่มันอัปเดตมาก็คือด่านของเจ้าบีดนะครับบีด ด่านบีดนะครับ เราจะสามารถได้เงินคูณ2จุดเอ่อคูณ2.2 ได้ฟรีๆนะครับ ส่วนที่พี่คูณ 4 เพราะว่าพี่มี game pass คูณ 2 เยนนะครับ นี่เลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ต่อนะครับว่าหลังจากนี้เราจะควรเล่นยังไงนะครับ ควรจะเล่นยังไงสิอ่ะหลังจากด่านหลังๆนะครับสามด่านสุดท้ายเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ พี่คงจะไม่ทำเยอะนะครับ เพราะว่า พอพี่ทำคลิปอะไรแบบเนี้ยคนไม่ค่อยจะดูนะครับ แล้วเขาก็จะไปถามใน stream ว่า ควรจะทำยังไงเล่นยังไงต่อนะครับอันนี้คือพี่มาทำแนะนำนะครับ ก็คือจะเป็น EP 1 ไว้แล้วกันนะครับ ส่วนใครอยากมี EP 2 เนี่ยก็อยากให้มี EP 2 นะครับ อยากให้ตัวเองโหดเร็วๆเนี่ยคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ทีนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ